ออกมาเคลียร์พอเทพไปดิ
ไปเลย
ไอ้พอเทพมาบอกยิงพี่ออกไปใช้มันเลย แตกไอเด็กโง่
อีกคนอีกคนอีกคนลงไปอีกคน เจ็บเจ็บสองนัดสองนัดที่กำแพงแล้ว
อ๋อพี่เจ็บพี่ตายพี่ตายพี่เจ็บสองแล้วออกไปเอาเลยออกไปเอาเลย ไปมาเอารู้ว่าไม่ว่า
เฮ้ยมาเด้อ
เราได้ได้แค่นี้อ่ะต้องไปดูเซนเซอร์น้องมีอีกสิบสิบสามลูกสี่ลูก
ไงพี่
เอามาแบ่งเอามาแบ่ง
บ้านเรามีแค่นี้เหรอ
แล้วก็ส่วน
พี่ต้นทำบิวเพิ่มไหม
ใช่
เอาละบื้อเข้าไปเลยบื้อเข้าไปเลย
Okay.
เดี๋ยวเอามาแบ่งดิ
วันนี้หลอดดาวมีโอกาสเต็มคืนนี้หลอดดาวมีโอกาสเต็มตอนนี้มันมาครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะขาดอีกแค่ครึ่งเดียวไม่ถึงครึ่งเลยทั้งขาดอีกประมาณสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ก็เต็มแล้ว เออเออเออ สุกไปได้สุกไปได้สุกไปได้โอ้ป้าปืนมายิงผมมายิงแล้วปัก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 
ป้อมอะไรอย่างนี้เนี่ย
เออขึ้นแล้ว ป้อมปืนแจ๊ะแจ๊ะ
เอาเอ็มสามเก้าอ่ะ
ป้อมปืนแจ๊ะแจ๊ะเห็นยาพี่ปะไอบีวัน
แทะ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 
แม่นจริง
ยิงพี่ดังแจ๊ะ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 
เมื่อกี้ได้ยินเลยเหรอแจะแจะแจะ
ทำไมบ้านมันข้างบนโล่งๆอย่างนั้นนะ แล้วแล้วแล้วบื้อเข้าไปตรงนี้แล้วแล้วก็แล้วก็งัดขึ้นบนดีกว่าไหมบื้อไปตรงนี้แล้วงัดขึ้นบนแล้วก็บื้อลงล่าง
โอ้โอ้ ขึ้นไม่ได้
เข้าไปตรงนี้เลยเข้าไปตรงประตูเลยประตูเลยแล้วงัดแล้วงัดลงล่างเอา เนี่ยเข้าห้องกระจกไปเลยยิงห้องกระจกเลยฮะอ่ะห้องกระจกเลย
เฉยเด้อ
ใครขยับขอให้ได้กินนะ
กดแชร์แล้วทุกเพจขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม stop stop stop
มันไม่งั้นตรงนี้อ่ะ เฮ้ย
ใครยิง เอ เค มา
มีคนมาข้างนอกข้างนอก
ไปยิง
อุ้ย
เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัวเจ็บเจ็บ
เข้าหัวอีฉันเนี่ยค่ะดังบลักเลยค่ะ
เอ้า
ดังบักบักบักเลยเมื่อกี้
ตายตัวหนึ่งแล้ว
สวย
ตาย
ตายหมดเป็นยังไงอะมาห้าไอเด็กเวน
หมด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 
ตัวเล็กมันโล่งอ่ะ
ไม่ไปหนึ่งไปหนึ่งป๊อปปืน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 
ย่อ
เฮ้ย
พวกมึงมีอีกนะ
เก็บของเข้าเลย
อ่ามันชื่อแก๊งอะไรชื่อแก๊งอะไรมูน
มูล
คนไทยคนมะเขือ
มูลยักษ์
ใช่เหรอไอพวกมะเขือเหรอ
เออพวกมะเขือย่า
ว่าแล้วโอ้โธ่
ที่พี่อยากใครได้
เลยต่อเลยนะ
ต่อเลย
ทำไม
ต่อเลยต่อเลย
ทำไมแหลก
มีบันไดนะ
เจอพวกนี้เนี่ยกระตุก
ไอ้ปีวันมันโล่งมันโล่งมันโล่ง
มามาเยอะมาเยอะ
มาอีกแล้วนะระวังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เอาเอาไอ้ผองมาดิผองอยู่ไหน
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้
โดนหัวโดนหัว
ใครเก็บเอ็มสองไว้ตกที่พื้นเปล่าพี่
เอ็มสองไม่ได้เก็บนะ
เอ็มสองหายว่ะ
ปีวัน
เอาเลยฮะ เบื้องเป็นนี่ไงดูดูแล้วดูแล้วข้างบนไหมนี่
มันโล่ง มันโล่งแล้ว
ข้างบนมันเป็นชั้นเนี่ย มันเป็นชั้นขึ้นจริง อ่ะดูดูดูอ่ะเจออะไรไหม
อยู่หลังหินนะ
หลังหินริมน้ำเหรอ ไปข้างบนข้างบนหัวบนหัว
นะวันนี้เหรอ
สาม
บนหัวบนหัว
สามตัวนะสาม
มาดิพี่
บนเขา
ตัวสาม
พาออกไปชาร์จหน้ามันกลัวอะไรมันวะ
แป๊บนึงพี่
มีวันเราต่อเลย
มาใครตามพี่ครับตามตูดมาคนหนึ่ง
มันเจ็บ
โดนหัวโดนหัวตัวนึง
เลือด
เฮ้ยตายตัวนึงตาย
มะเขือมึงอะมะเขือไอเด็กเวนไอเด็กเวนห้าวห้าวจิบหาย
หมดป่ะหมดป่ะ
แม่พรเทพชื่อนี้บอกบอกเลยต่างประเทศใช่ไหมลูกฮะ
บล็อกไฮ
กำแพงหิน
พรเทพพรเทพไหนตอบ
ชื่ออินเตอร์จัด
ตอบพี่สิลูกฮะ
เอาไฮเอาไฮพี่บิวเอาไฮไฮนะไฮนะ
ตายหมดแล้วใช่ไหม
ชื่อนี้ชื่อนี้น่า
ตายหมดแล้วพี่
หมดใช่ไหมหมดใช่ไหม
จะอยู่แถวพวก
เอาไฮเอาไฮเอาสองบล็อกสองบล็อก
เอามีเอล
น่าอยู่แถวพวก
เจอ
ด้วยโท
อเมริกาชื่อเนี่ย
มาวีวันมามาช่วยยิงมา
ว่าไงพรเทพมาดิสิลูก
เจอ
หมดพอดีเลยพี่
ฝากพี่
เจอช็อต
เอา
หมดละ
จากบน
ลูกเอาแม่บ้อง
พี่ฝากหา M M สองพี่อยู่ในบ้านหน่อย
ถือไว้
พี่ออกมายิงพรเทพอยู่ลูก
เฮ้ย ถ้ามีสไนเขียวนะคูณแปดนะ
นี่ไง
เฮ้ยพรพรเทพนี่ที่อยู่จังหวัดอ่าที่อยู่ประเทศอเมริกาป่ะ
ตัวเล็กเอฟสองอยู่นี่
นี่ไงลูกบ้อง
ใช่เป็นลิเกลูก
พรเทพอ่ะ <laughs>
มีวันขอดู
อ๋อ ฮะ ที่ว่าเต้นเป็นระบำเลยว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เต้นอาโกโก้ลูกแต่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 สาวบางโพนั่นโก้จริงๆแต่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 
แม่ รึตึ๊ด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 
มีวันเข้ากลางเข้ากลาง
พี่รู้ได้ไงว่าปิด on chat ไว้พี่เคยทำเหรอทำบ่อยเลย
เฮ้ยอันนี้มันในนี่เลยไม่ใช่เหรอ
ฝากหา เอ็มสองหน่อยอยู่แถวศพผมมาเอ็มสอง
เนี่ยหายจะแตกแล้วไหมฮะ
อ่ะ
นี่อยู่อยู่อยู่ที่ผมอยู่ที่ผม
ทำไมผมไม่เคยมีโฆษณาเลยมันสุ่มเอาโฆษณามันสุ่มๆครับผมโฆษณามันสุ่มสักหนึ่งร้อยก็สุ่มสักอ่าสามสิบอย่างเงี้ยครับ ใครได้เจอโฆษณาก็โชคดีไปน่ารักดีแต่โฆษณาแป๊บเดียวนี่ไม่ได้นานโฆษณาแป๊บเดียวมันก็ skip ได้อะ
เลยเหลือสองลูก
เออพี่หญิงมองให้จากนี้ไปจะถึงไหมวะ
เดี๋ยวมันใช่ห้องของไหมไม่ใช่ดิ
ข้างบนก็
ถ้าพูดคำหยาบขอโทษด้วยเนอะบางทีมันเป็นอารมณ์เกมจริงบางที inner มันออกจริงอะแบบ แบบมันต้องมันต้องระบายออกมานะจริงๆผมไม่เคยพูดคำหยาบกับคนดูนะ แต่แบบบางทีมันมันออกมาจริงแบบมันหงุดหงิดมันแบบมันอยากระบายจะจัดอารมณ์แบบเหมือนนักมวยเวลาเตะแล้วไอ้ไอ้อารมณ์อารมณ์เดียวกันเลย <laughs> กดรับนะแชร์ได้ได้ครับพี่ได้ครับจัดไปครับผม
เฮ้ย
ข้างล่างว่าของอะไม่อยู่ข้างบน
รอระเบิด อุ้ยเฮ้ยแสงอะไรวะ <laughs> ตกใจ
ไอ้ปืนพี่มันหายแล้วเหรอ
ของอยู่ข้างล่างอะถูกแล้ว
ของอยู่ข้างล่าง
ของอยู่ข้างล่างอะถูกแล้ว
นู่นเอ็ม
ไม่มีใคร
มันรู้
สองอยู่ที่
เห็นปืนผม
ไหมคุณ
บิวติสเอ็มสองอยู่ที่บิ
จริงๆเหรอ
เก็บ
วติสอ่ะ
อ้าว
เก็บไปแล้ว
เออ
เห็นอยู่อยู่ที่ผม
ไอ้ฉันก็วิ่งงมหา
ทำไมคุณไม่ฟัง
เนี่ยอ้าว
ตั้งนานแล้วค่ะ ไปคุมข้างนอกไอ้ที่ไม่ต้องมากองกันอยู่ในบ้านคุมข้างนอกเลยไปอยู่ข้างนอกให้หมดเลยอยู่ในบ้านสองคนก็พอ
หาไม่เจอมันตก
เราต้องฝึกความเป็นทีมแล้วตอนนี้ทีมเราไม่มีความเป็นทีมเลยจริง
อ่าพี่ตรงนี้ บ้องเหลือไหมเหลือมีบ้องเหลือไหม
ไม่มีเอาไปหมดแล้ว
ลูก
ทำไมอะแปลบ้านมันหลอนๆแล้วอัดเข้า
อันนี้สามร้อย
ลบลบ
นี่ไปเลย
เออ เนี่ยอ่ะลอง
ใครยิงอะ
พรเทพมาอีกแล้ว
ไอพรเทพ ตายปะ
ตายข้างนอก
ออกมาเคลียร์พอเทพไปดิ
ไปเลย
ไอ้พอเทพเอาบ้องยิงพี่ออกไปใช้มันเลยมันถือบ้องอยู่
ตาย
พอเทพตาย
ตายหมดตายหมด
เออเจ๋งเจ๋วลูกไอ้เอาบ้องมายัดยีกระเทย ต้องเอาบ้องมาเพิ่มเพิ่มบ้องบ้องหมดแล้ว
อยู่อยู่
ยังอยู่ยังไม่หายเลย ภูเขา โดนหนึ่ง มันโดนปืนยิงมันโดนปืนยิง
เอาปืนยิงพี่เนี่ย
อ้าวใช่เหรอ
โลนะโลนะ
เอ็มสองนี่อะ
ไอเอ็มสองอยู่ในศพไหมฮะ
อะไรอะ ข้างหลังข้างหลัง
เออมึงขยันเก็บ เอ็ม สอง พี่จริงนะ
<laughs>
ไปเอาลูกบ้องบ้านเราไม่เหลือเลยเหรอไม่เหลือเลยใช่ไหม
ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลืออะไรเลย อ้าว
เข้าหัวเจ็บเจ็บตายปะเนี่ย
มันเคาะอะไรนี่มันเคาะในกำแพง
ไม่ตาย แอลอาร์หลายนัด
ตายตาย
เนี่ยผมจะบอกหลักการ
สวย
สวย
คุมอะคุณคุณเล่นกันเหมือนคุณไม่เคยเล่นนะจริง เล่นกันแบบแบ่งกันคุมเลยเคยเห็นเจ๊คุมไหมเออเจ๊ยืนอยู่ข้างนอกตลอดไม่เคยเข้าอยู่ข้างในหรอก คุณไปอยู่ข้างนอกกันเลย เดี๋ยวพอถึงเวลาดูของเดี๋ยวเรียกมาดูเองอะ บ้านออฟไลน์ไม่ต้องมากองอยู่ในบ้านหรอกถ้าออนไลน์น่าจะกองอยู่
ผมโยนของไว้ในบ้านนะ
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาก็เรียกมาดูเองเจบอก เออบอกพี่ไม่ดูไม่ดูก็เรียกมาดูเอง
แต่เจ๊ไม่เคยดู <laughs> เจ๊ไม่เคยดูเรียกมาดูไม่เคยดูกับเจ๊แต่ผมอยากให้ทุกคนได้ดูนะแบบมันต้องเข้าใจไงว่าข้างในบ้านมีอะไรบ้างโอ้สามบึ้มไปชั่วโมงแล้วไม่รู้อยู่ในบ้านมีอะไรสักอย่างไม่รู้ดิ ของบึ้มหมดป่ะพี่วัน
ใช่
ที่ว่าก็ทำเพิ่มไม่ได้เหรอ
ใช่
ไปแล้วกำแพงที่เดิมเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยผมตาย สองตัวนะ
ที่กำแพงเหรอ
สองตัวสองตัว
โอเค
ก็มันลุยซันเฟอร์คนละรอบอะ
ไอตีคนไทยอ่ะ
แม่งโยนเอฟวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปดูเฟอร์ลูกพาไปดูเฟอร์ปล่อยไว้ก็ได้บ้านนี้ปล่อยไว้
โยนเอฟวัน
ใครอยู่แค่ดึงดึงเลยดิ
มันน่า มันน่าจะยังไม่มาหรอกใช่เดานะ
ข้างนอกเต็มเลยข้างนอกสองสามตัวเลยเดี๋ยวพี่พี่ให้
นอกโคตรเยอะ
เสริมอะ
แม่ง ตัด
โอ้
ออกไปช่วยข้างนอกก่อนดิ
เสียงอะไรดังตึกตึก
แม่งเล่นโคตรตุ๊ดเลย
พี่โดนชาร์จพี่โดนชาร์จดูหน่อยดูหน่อยพี่โดนชาร์จ แตกไอเด็กโง่
อีกคนอีกคนอีกคนลงไปอีกคน เจ็บเจ็บสองนัดสองนัดชี้กำแพงแล้ว
อ๋อพี่เจ็บพี่ตายพี่ตายพี่เจ็บสองแล้วออกไปเอาเลยออกไปเอาเลยพี่เจ็บสองแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ออกไปถมไปตัวสีเมื่อกี้ออกไปเลยไปเลยเลย
โอเคพี่
มันเอาเอ็มสองพี่ไป
หามันอยู่หามันอยู่
พี่
มันวิ่งมาหาแล้วน่ะ
เหลือจุลันไตตัวเดียว
กระเทย
เดี๋ยวเดี๋ยวปืนไปฝากเอวีเฉยเดี๋ยวปืนไปให้เดี๋ยวปืนไปให้
ในบ้านใน นี่ เอ็ม สองอยู่หน้าผม เอ็ม สองอยู่ตรงศพผมมากศพผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไร
หืมข้างๆเลย
โอ้ตายตายยังหมาค่ะ
ฟังไว้ก่อนฟังไว้ก่อน
สวัสดีคุณสิทธิชัยครับไปเกิดบ้านเลยไปเกิดบ้านเลย
อ๋อ
ไอ้ผมพี่
มึงเจอกูดิเด็กเวน ตายหนึ่งแล้วข้างนอก
เดี๋ยวน้องวิ่งขวาแล้วน้องขอวิ่งขวา
ล้อมเอาล้อมเอาล้อมเอาไปล้อมเอาไปเราเยอะกว่าล้อมไปส่งคนคุมไว้ข้างบนนะตรงไหล่เขาไปอีก
มันเอาปืนยิงน้องอยู่ตรงนี้ ไม่อยู่แถวบันไดปะ
คุมคุมไหล่เขาให้ได้คุมไหล่เขาให้ได้
ใช่ไม่อยู่แถวบันไดอ่ะ
อ่ะบิวตี้เก็บใช้เลย
ไม่ต้องลงหมดนะเดี๋ยวแบ่งคนลงเก็บของที่ส่งไปยัง
ดูนะดูนะลงแล้วลงแล้ว
ได้
เก็บแล้ว
ยัง
เก็บเก็บบิวตี้เก็บไปแล้ว
เก็บแล้วครับ
ผมเข้าแล้ว
ให้ให้ลงไปเคลียร์ไหม
ไม่ต้องอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนทิ้งไว้เดี๋ยวเราลงมาล่างสองวะ
ได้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  โอเคโอเค เดี๋ยวคุมซ้ายให้
อยู่วันนี้
ในบ้านในบ้าน
ข้างบนนะข้างบนชั้นสอง
ระวังหลังนะระวังหลังนะ
โอเค
เดี๋ยวน้องดูให้รอบๆ เฮ้ย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์รอบบ้านก่อนนะ
ได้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 รอบบ้านหลังนี้ไม่มีไม่มีอะไรเลย
รับนอกครับ
รอบนอกยังเคลียร์อยู่
มาหน้าเข้าไปเลยลูก ถ้าเราตายบอกด้วยมันอยู่ตรงไหน รอข้างนอกอย่าไม่ต้องดูบ้านดูที่อื่นไม่ต้องดูบ้านครับดูที่อื่น
รู้แล้วเลย
มาเข้าไปแล้วยิงรอเลย
น่ามันชั้นบนแน่แน่ ชั้นบนชั้นบนแป๊บนึง
ขึ้นขึ้นขึ้นเลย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 พี่พี่ซ้อน
โอ้โดนหัวหัวสองนัดหัวสองนัด
โอ้พี่ยิงพลาดพี่ยิงพลาดพี่ยิงพลาดชาร์จได้นะในบ้านขึ้นชาร์จได้นะอยู่ชั้นบนสุด
น้อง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 ลงน้องลงลง
พี่ยิงพลาดเองพี่ยิงพลาดโทษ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 
บนสุดมันบนสุด
เอ้ยยิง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 
โอ้ยไม่ตายได้ไงห้านัดแล้วเมื่อกี้อีกทีน่ะ
พี่ต้น
มันลงมามันลงมามันลง
อ่ะใครอยู่ข้างบนลงมาแล้วใครอยู่ข้างบนลงมาเลย
มันลงมาหมดเลยตอนนี้
ปืนหมดแล้วปะ
สองเห็นสองคนนะเห็นสองคน
ใช่ใช่
ได้โยนปืนทิ้งไว้ไหมไม่ไม่ได้โยนเหรอ
ไม่ได้เยอะ
อ่ะแล้วใครที่เก็บศพข้างบนอ่ะ
ผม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 
แล้วอ่ะแล้วเอาเอาปืนอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะปอนปอนแล้ว
ไปไปเลยไปเลยไปยัดเลยไปยัดเลยมีของยัดเลย
ตัวเมื่อกี้เจ็บมากวิ่งไปก่อนเลยก็ได้ใครเข้าได้
เอาทนายมาเอาทนายมาบิวตี้
ไหนผมรอ
เข้าเลย
เอาทนายให้ผม
อยู่หน้าบ้านเอาปืนเอาปืนให้ก็บอกหนึ่งเดี๋ยว ใครใครใครที่เก็บศพไปเนี่ยลงมานี่ลงมานี่ลงมาข้างล่างเนี่ย
ไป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 ลงลงไปยัดเลยลงไปยัด
อ่ะปอนนะ
ตอนนี้ลงยัดยังทันนะเอาบ้องหายไหม
ไหนเนี่ย
เอาไม้อะเอาไม้ไป
เอาเอาปืนให้ผมเนี่ยปืนให้ผมเนี่ย
ตัวเล็กหัวไหม
หลังบ้านมาหลังบ้านมาหลังบ้านมาชุดเต็มชุดเต็มหลังบ้าน
กำแพงซ้ายซ้ายออกไปซ้ายมือระวัง
ไอ้ที่เดินในน้ำนี่ปะ
หลังบ้านมานะระวังระวัง
ดีไม่ได้ใช่ไหมได้จุดเลย
ให้ผมลองให้ไหม
พี่ติ๊กเข้าไปลอกกระสุนหน่อยพี่ต้นพี่ต้นซ้อนพี่ติ๊กนะผมซ้อนสามให้ เมื่อกี้ผมพลาดขอโทษขอโทษ
หลังบ้านเข้าแล้วหลังบ้านเข้าแล้ว
โอเคผมดักรอเลยพูดเรารอหลังบ้านพี่ต้น
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
บร
วิ่งออกวิ่งออกมันโดนผมยิงวิ่งออกแล้ว
ไปเลยอ่าบิวตี้เข้าเลยพี่ต้นพี่ต้นซ้อนหน่อย เดี๋ยวผมซ้อนสามให้
อยู่ซ้าย
เข้าไปเลยเข้าไปล่อมเลยเอาพีเอฟไปสับมาเลย พี่ต้นซ้อยนะถ้าพี่ติ๊ดเข้าพี่ต้นซ้อยนะ
อยู่ชั้นบนหมดเลย soklek
มันอยู่ชั้นบนหมดพี่
ระวังระวังตัวนอกด้วยนะระวังตัวนอกผมไม่เห็น
ซ้ายขวา ตรงกลางตรงขวา
ครับตายโทษโทษมันมันเอายากมันอยู่ยาก
พี่ติ๊กมีพี่ติ๊กมีเตียงไหม เตียงไหม เดี๋ยวเราจะเอาบ้าง
โอ
เราคนเดีย้วยังไงมันก็ได้เปรียบอะแต่แต่ต้องขึ้นเยอะเพราะมันมันจะมีจังหวะเปลี่ยนกระสุนอยู่ไงเข้าใจปะ
เดี๋ยว ไม่ไม่ไม่ถ้าเราไปสามคนนะน่าจะไหวถ้าเรา
ไหวแต่เราต้องขึ้นไปเรื่อยๆอย่าอย่ารอให้มันนี่นะคือคือคือเทรดเลยอะ
ใช่ ใช่ไม่ถึงน้องที่น้องคิดนะคือ
มันต้องเปลี่ยนกระสุน คนอ่ามีวันมีปืนป้าเดี๋ยวพี่ส่งปืนให้ก่อน
ซ้ายบ้านซ้ายบ้านตัว
ม่วงตายม่วงตาย
เข้าไปไทยมันเจ็บ อ่ามี
มีมีมี
ม่วงตาย
คนตายเนี่ย
ตายหนึ่งในบ้าน
น้องไม่มีกระสุน
เหลือตัวเดียวตัวเดียวไปเอาเหลือตัวเดียว
ตายหนึ่ง
มันมันมีเข้าไปเติมอีกนะในบ้านนะสองสามตัว
อุ้ยสองสองตัว สองสองตัวสองตัวนอกบ้านเลย
ต้น
ซ้ายขวากำแพง
ตายตายตายขวาบ้านเจ็บแล้ว
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
มีตรงกลางเปล่า
ขวาบ้านเจ็บแล้วตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เหลือเหลือซ้ายเหลือซ้ายตัวเดียว
ตัวเดียว
โถมมาเลยโถมมาเลย
ถมเลยถมซ้ายอ่ะซ้ายคนนึง
วิ่งขวาวิ่งขวา
โหมีข้างหลังเข้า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 
ขวาขวา ขวาตัวเดียวข้างใน
โอ้โหคนเยอะจังวะมันมาเรื่อยๆนะ พี่ก้องกวางสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ เป็นไงของข้างในปืนคนมีปืนตายหมดแล้วปะพี่ใครมีบ้องตรงนั้นอะซ้ายมือ
ยังยัง ผมผมมีผมมีมามามา
มาอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านสามตัว โยนโยนโยนทิ้งไว้โยนทิ้งไว้โยนทิ้งไว้ รอยัดเลยลูกรอยัดเลยลูกพี่ตายพี่ตายพี่ตาย
ตายไหมพี่ ตายปะวะ
พี่ออกขวานะพี่ออกขวานะ
เฮ้ย
มันออกมาแล้ว
น้องน้องน้อง
อยู่หน้าบ้านสองตัว
ออกใช่ไหม
สองตัว
ข้างบนมีตัวหนึ่งอ่าเกงม่วงอ่ะ
ข้างบนผมไม่เห็น
ไอ้เกงม่วงข้างบนเลย
ข้างบนสองนัดสองนัดสองนัด
ข้างบนตายข้างบนตายไล่เคลียร์ล่างเลยไล่เคลียร์ล่างเลย
สวยพี่สวยข้างล่างสองข้างล่างสอง ข้างล่างสองนัดสามนัดเจ็บเจ็บข้างล่างเจ็บหนัก
ข้างล่างตรงสองล้มบ้านล้มบ้าน
อุ้ย
ไปสามอ่ะเฮ้ยเข้าบ้านไปตัวนึงต้องเข้าบ้านไปตัวนึงอยู่ขวาตัวนึง
reload reload อยู่ reload อยู่
อ่ะพร้อมพร้อมเทในบ้านป่ะพร้อมเทในบ้านป่ะ
ปิ้ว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 
พร้อมพร้อมพร้อมเข้าชาร์จบ้านเปล่า
พร้อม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 
ซ้ายซ้ายซ้ายบ้านเจ็บเจ็บบีวันเข้าต่อ
เดี๋ยวนะ
พี่ต้นดูหลังให้หน่อย
เจ็บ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 น้องเข้าเลยน้อง
แตกหัวแตกหัวแตก ในรั้วเจ็บล่วงล่วงล่วงในรั้วล่วงแล้ว ไฟเดไม่ช้านะลูกมัน
ปิง
เจ็บเจ็บล้มล้มล้มตายตายตาย
ปิงเหรอ
ไม่มันถึงน้อง
หลังบ้านตัวนึงหลังบ้าน
โอ้โหหลังไม้ตัวหนึ่ง
สามนัดสามนัด
หลังบ้านตายหลังบ้านตายหลังบ้านตาย
มีอีกตัวหนึ่งพี่มีตัวหนึ่ง
มี ออกหน้าบ้านออกหน้าบ้านออก
แอบดึงหน่อยแอบดึงหน่อยแอบดึงหน่อย
โอ้โหแม่งยัดบ้องไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
พี่ต้นเฝ้าบนหน่อยนะพี่ต้นเฝ้าบนหน่อยนะ
ในบ้านเจ็บมาก
แอบดึงให้หน่อยข้างกำแพงอ่ะ
ยิงไม่ได้เลยช่วยไม่ได้เลย
มีใครเกิดใหม่แถวนั้นไหมแถวใกล้ๆนั้นไหม
สิบสามวิ
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้นี่ไปให้
เข้าเข้าโฟกัสบ้าบอลห้า มามามาบอลห้ามา
เลือดผมน้อยแล้วผมผมแทงให้
ลองเข้าลอง
มันกลับขึ้นไปแล้วมันกลับขึ้นไปแล้ว
ถ้าเกิดมาแล้วพี่ติ๊กเดี๋ยวน้องเตรียมไปวาง
กันแล้วกันแล้ว
มันอยู่ในบ้านอย่างเดียวในบ้านตอนนี้ในบ้านอย่างเดียวพี่ต้นฝากเป้าข้างนอกกันนะ
อยู่ในบ้านในบ้านเหลือตัวเดียว ข้างนอกตายข้างนอกตายอีก
ลุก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 
อันนี้เดี๋ยวพี่เอาบ้องไปยัดในบ้านให้
โอเคแป๊บ
มามามา
เอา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 บ้องไฮนะเอาบ้องไฮไปนะ
นึงผมขอขอยาแป๊บนึง
มันมีเลเซอร์เล็งลงมา ถ้าเราขึ้นอ่ะมันยัดบ้องแน่ๆไฮเด
ใช่ใช่ใช่มีบ้อง
ยังไงก็ยัดยังไงก็ยัด
เอามันอยู่ข้างบนใช่ไหมพี่
เฮ้ยนี่นี่เรามีบ้องมีบ้องพี่เจมส์บ้องเยอะ
พี่ก็มีบ้องพี่ยัดได้แต่ถ้าพี่ขึ้นไปพี่โดนยัดก่อนไงพี่โดนยัดก่อนเพราะพี่ไม่รู้ว่ามันอยู่ซ้ายขวาหน้าหลังไงแต่มันอะรู้ว่าเราต้องขึ้นรูเดียว
ใช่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 
อ่ะเราขึ้นไปโดนยัดให้พี่ดิ
นี่พี่เอา
เอาไม่มีใครว่าสักคนหนึ่งเหรอเกิดเกิดเตียงแล้ววิ่งวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปตายให้หน่อยเข้าไปตายให้หน่อยเข้าไปตายแล้วบอกมันนะว่ามันอยู่
น้องว่างน้องว่าง
เข้าไปดูให้หน่อย
หน้าซ้ายหรือว่าขวาแล้วพอพอวิวันขึ้นปุ๊บพอวิวันตายตอนห้าซ้อนเลยนะ
ได้ได้นี่วิ่งซ้าย
ครับผมครับ
วิวันวิวันเดี๋ยวพี่โยนอีกทีให้เอเอาขึ้นไปต่อต่อมาหน่อยให้มันเจ็บๆพี่โยนให้ข้างหน้า
ไม่เป็นไรน้องเอาเอสจีก่อนระยะใกล้ไปเนี่ย
โอเคโอเคโอเค เมื่อกี้เลเซอร์มันทะลุมาเมื่อกี้เลเซอร์มันทะลุมา
ไปเดี๋ยวไปด้วยวีวันเราด้วยเราด้วย
ได้ได้
น่าจะถือปืนอะ
อ่าพี่อ่ะ
เดี๋ยวนะ ศพน้องแถวนั้น
ระวังข้างนอก
วิวันไปไป
มีบ้องไฮอ่ะ
นะผมผมดูข้างนอกผมดูข้างนอก
ก่อนไปก่อนเชื่อพี่ไปก่อนไปก่อนไปก่อนจะได้กลับเนี่ย
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ไปตายหน่อยไปตายหน่อย
ไปเร็ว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 
บอกนะมันอยู่ซ้ายหรือขวาหรือว่าหน้าหรือว่าหลัง ไป ไปไปไปกูกันเข้าไปเลยมันเอาไม่ไหวหรอก
ขึ้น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 โดดขึ้นไปเลยอย่าอย่า
ไปไปไป
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
ค้างโดดขึ้นไปเลยโดดขึ้นไปเลย
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
ครับพี่ตายพี่ตายพี่ตาย
โดดขึ้นอีกโดดขึ้นอีก ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยดูเลย
ซ้ายซ้าย
ตายป่ะตายป่ะ
ตาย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 
เดี๋ยวนะหลบ
ตาย
ตายหมด
สวย
ตาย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 
ตายหมด ไอเด็กโง่
มีข้างนอกตัวนะข้างนอกตัวนึง
นอกข้างนอกตัวหนึ่ง
ทีนี้พวกเราจะออกจากไงแค่นั้นแหละมันล้อมแล้วทีเนี้ย
ข้างนอกมาข้างนอกมา
ให้ให้มันดันมาเรารอรอ
ตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียว
เรารอดักเรารอดักไม่ต้องไอ้นี่
รับรอรับ รอรอรับดีกว่านิ่ง
อ่ะทยอยเดี๋ยวทยอยออกเลยทยอยออกเลย โอ้ยไปโยนของไว้ตรงนี้โยนของไว้ตรงนี้โยนของไว้ตรง
ตัวเดียวตัวเดียว
ไฟไฟ
นี้ ผมโยนของไว้ตรงนี้หมดเลย
มันมันเอาเซตเราไว้ตรงนี้หมดเลยอะทุกตัวเลย
เดี๋ยวในตัวพี่เก็บแต่ปืนนะพี่ไม่เก็บเกาะนะเองเองเองอันนี้ไว้เฝ้าเฝ้าต้องขึ้นนะเฝ้าต้องขึ้นหน่อยเฝ้าต้องขึ้นหน่อย
ได้ได้ พออยู่พออยู่
ผมดูอยู่ผมดูอยู่
ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้า
อันนี้คือสวิตช์อะไรอ่ะอ๋อสวิตช์เครื่องปืน
ใครชอบโยนคูณแปดทิ้ง หรือคูณสิบหกทิ้งวะเนี่ย
อุ้ยผมไม่เอา เอ็ม สองไปไหนก็ไม่รู้อะมีแต่ข้างในมีแต่ของหน่อยอะ
เอาเอ็มสองไม่เก็บวะ
มันเอา เอ็ม สองไปเก็บแล้วอะ
อ่ะเอ็มสองไปเก็บแล้วหรือเปล่า
อย่างอื่นมันทิ้งไว้แต่อย่างอื่นอะ
ที่จะของง่อยไว้เลยอะ
ใครแปะบันได
ทีนี้มัน น้องๆมันจะขึ้นยากแล้วเพราะมันต้องติดอะต้องกระโดดอะเข้าใจไหม
บิว บิวติสรับหน่อยรับหน่อยบิวติส
ทีนี้เราจะออกกันยังไงนะมันดักรูแล้วทีเนี้ยต่อซับนะครับต้องมีแล้วต่อซับอ๋อต่อมือเหรอครับถ้าต่อมือมันจะไม่เด้งขอบคุณขอบคุณมากครับขอบคุณซับสองเดือนครับขอบคุณมากครับ จากคุณต้อเมียเลี้ยวขอบคุณมากเลยนะฮะ
ยังไม่ออกแล้วกันดังนั้น
เอาไงออกยังไงทีเนี้ยออกยังไงยากแล้วเนี่ย
ลงล่างได้ผมอยู่ข้างล่างสุดผมอยู่ล่างสุด
พาต้องพาวิ่งตรงนะไม่ไม่วิ่งลง
คนเดียว
อยู่ป่าอยู่ป่า
น้ำนะวิ่งตรงแล้วลากยาวเลยนะโอเคเปล่า
งั้นของ
วิ่งตรง
แต่ยัง
ตัวนี้ผมเก็บไปเลยนะ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ออกออกข้างนอกยังไม่ได้ต้องเคลียร์ก่อนนะสอง
ก็ได้ไงก็ก็วิ่งตรงแล้วลากยาวแต่มันได้อยู่ไหลหินนะมันจะขึ้นยังไงกันนะอยู่ไหลหินน่ะ
ออกกำแพงอยู่ซ้ายมือตัวหนึ่งนะ
ก็ต้องรอรอก่อนรอให้มันดันมาตายหมดเชื่อดิ
โอเคโอเค
มันต้องใจร้อน
แล้วก็อยู่หลังบ้านตัวนึง
เราเราต้องใจเย็นเราต้องใจเย็น
รั้วในเหรอ
ข้างนอกข้างนอก
อ๋อโอเคโอเค
อยู่บนหิน บนอ่ะ เจ็บ เกิดดูให้
มันเลงรออยู่ข้างนอก ว่าอายุทำไมขึ้นต่อมือมันไม่ขึ้นครับแต่แต่มันซับปกตินะ สวัสดีคนดูใหม่นะครับยินดีต้อนรับสวัสดีนะครับขอโทษที่ผมไม่ได้อ่านแชทนึงมันตึงนะไม่ได้ดึงมันตึงเองค่ะ พร้อมออกป่ะหรือว่าเอาไง
น้องออกแล้ว
ออกแล้ววิ่งนำทางได้ว่าออกแล้วไปอยู่ไปอยู่แถว แถวเนี่ย
ดีครับ
แถว
วิ่งออกกำแพงมา
วิ่งออกแล้วตรงไปหากำแพงเลยอะ
ตรงหน้า ตรงหน้าตรงหน้ามีตัวหนึ่งตรง
ได้ได้
ออกได้ป่ะออกได้ป่ะ
กำแพงตรง กำแพงสองอัน
ซ้ายหรือขวาถ้าออกจากบ้านอ่ะ
ตรงตรง
คุณกฤษณะนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ว่าตั้งอยู่สองอัน
เจ็บเจ็บมากสามนัดสามนัดแล้วตัวหน้ากำแพงสุด
นี่ข้างบ้านตัวนึงนะ
ไอไอดาบไอดาบมันนี่แล้ว
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่ง
ตัวตัวอ่าอยู่ข้างหน้าตัวนึงตัวเดียว
หน้ากำแพงโดนโดน
ออกไปชาร์จเลยนะแพ้เกตออกไปชาร์จเลยมา
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเอง
แตก
ตายตาย
ดูอีกตัวขวาอีกตัวขวา
เจ็บสองตัวตรงขวาสองนัดแล้วลงเลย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 สองนัดแล้ว
ขวาผม headshot ไปสอง
พี่ก็ยิงโดนสองนัดมันไม่ร่วงอ่ะ
เฮ้ยผม double headshot อ่ะ ไปตายนะตายนะ
ตายแล้วตายมาล่วงแล้วล่วงแล้วแล้วออกเลยออกเลยออกเลยเหลือตัว
อีกตัว
เจ็บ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 นักเจ็บนักฮัดเลยเข้าเลย
เดียว
โอ้โหหลังหลังหลัง
โอ้ยเก็บปืนไม่ทันก็จังไรเลยไอ้คุณไม่ออกมากันนะนะ
เมื่อกี้บอกชาร์จเลยเมื่อกี้คุณ
โอ้โหเมื่อกี้ยิงอย่างเยอะ
เฮ้ยเหมือน
เมื่อกี้สามนัดเลยเมื่อกี้เขาสั่งเลย
เหมือนจะ เหมือนจะตายหมดนะผมยิงสไนมันล้มไปแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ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 
ไม่ใจแล้วเนี่ย ไอ้ไหนเราเกิดเตียง
ใครอยู่ใครอยู่หน้ากำแพงใครอยู่หน้ากำแพง
ไม่มีไม่มี
ไม่ไม่ไม่เล่นแบบ
มีตัวหนึงอีกตัวหนึง
เทรดแบบช้าตลอดเลยอะ เหมือนไม่กล้าเข้ากันอะ
บอกแล้วให้ออกมาผมมายืนหน้าอยู่คนเดียวเมื่อกี้
เมื่อกี้นี่เกิดมาของชาร์จเลย
เอาของกลับไม่ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เลย เลย
เคยเล่น พับจี กันไหมเนี่ย
เคยเคย ล้านชั่วโมง
พี่ต้นพี่ต้นยิงฮอใส่บ้านหน่อยพี่ต้นยิงฮอดึงฮอใส่บ้านหน่อยพี่ต้นฮอได้ของเยอะพี่ เผื่อจะได้ เอ็ม สอง คืนเมื่อกี้ท่าน เอ็ม สอง ตกไปกระบอกนึงแต่ผมไม่เสียได้ เอ เค กับชุดนะผมเสียได้ เอ็ม สอง อย่างเดียว เอ เค กับชุดมันมันเรามีบ้านเรามีเยอะแล้วไง เอาให้โดนพี่ผมจะกลับไปยิงให้งั้นผมไม่เก็บของนะผมจะกลับบ้านละ ผมไปเกิดบ้านเลยเนอะ